แม่กูสอนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เพื่อนๆถามว่าทำไมหน้าตามึงไม่ฉลาดแต่มึงเรียนเก่งจังวะ ผมตอบเพื่อนไปว่าแม่กูสอนว่าให้อดทนขยันและตั้งใจเรียน เพื่อนๆถามว่าทำไมพอมึงมีเงินแล้วชอบไปทำบุญเลี้ยงพระแจกเด็กหรือทำการกุศล ผมตอบเพื่อนไปว่าแม่กูสอนว่าให้รู้จักแบ่งปันยามที่เราตั้งแต่เริ่มมีเล็กน้อย เพราะว่าคนอื่นเนี่ยมีความต้องการและมีความยากลำบากมากกว่าเรา เพื่อนๆถามว่าทำไมไม่เคยเห็นมึงนอนเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลเลยวะ ผมตอบเพื่อนว่าแม่กูสอนว่าเราเป็นคนจน ถ้าเกิดเจ็บป่วยเข้าไปแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นเราออกกำลังกายและทำร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้เราจะไม่ลำบาก เพื่อนๆถามว่าทำไมเห็นมึงอารมณ์ดีเลยวะ ไม่เคยเครียดไม่เคยโกรธใครเลย ผมบอกเพื่อนไปว่าแม่กูสอนว่าให้ทำอารมณ์ดีเข้าไว้ เพราะบุคคลรอบข้างหรือบุคคลใกล้ตัวเราเขาจะได้มีความสุข และเขาจะได้สบายใจเมื่ออยู่ใกล้เรา เพื่อนๆถามว่าทำไมมึงถึงพูดจาสุภาพอ่อนน้อมและถ่อมตนกับคนขอทาน เด็กเสิร์ฟหรือแม้กระทั่งคนที่อายุแก่กว่า ผมบอกเพื่อนไปว่าแม่กูสอนให้พูดดีและทำดีกับทุกๆคน เพราะว่าการพูดดีๆกับเขาเราเองก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมา เพื่อนๆถามว่าทำไมมึงมีพี่น้องเยอะแต่มึงไม่เคยทะเลาะหรือทำร้ายกันเลย ผมบอกเพื่อนไปว่าเพราะว่าแม่กูสอนว่าขนาดหมาและแมวอยู่บ้านหลังเดียวกัน มันยังรักใคร่สามัคคีกัน มันยังไม่เคยทะเลาะกันเลย แล้วกูเป็นคนทำไมจะต้องมาทะเลาะกัน เพื่อนๆถามว่าทำไมมึงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จังวะ ผมบอกเพื่อนไปว่าแม่กูสอนให้สำนึกบุญคุณแผ่นดินและผู้มีพระคุณทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีชาติและศาสตร์กษัตริย์ ปัจจุบันนี้กูก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน แม่บอกให้กูจงรักภักดีตั้งแต่กูยังจำความไม่ได้ ปัจจุบันเนี่ยกูรู้แล้วแหละความจงรักและภักดีมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพื่อนๆถามว่าทำไมแม่มึงจึงสอนอะไรได้มากมายขนาดนี้ ผมตอบเพื่อนไปว่าที่กูเป็นกูทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าแม่กูสอน แต่มีอยู่อย่างเดียวที่แม่กูไม่สอนแต่กูทำ กูรักแม่ ใครไม่รักกูรัก เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ